เดี๋ยวถอดถอดแล้วก็ถ่ายเออ
เดี๋ยวถือถ่ายรูปแรกรูปหนึ่งก่อน
โอเค great
เชิญพี่มาร์คเลย
เออ สู้
ขอชื่อป้ายชื่อครับ
สู้ แรง แรงมาก ถึงปั๊บถามเลยหนูสวยไหมฮะ เลิศ
หนึ่งภาพหนึ่งสองสามเดี๋ยวจะมีตัวอักษรอยู่ข้างบน มีคำอยู่ข้างบนนะครับโอเคดีครับหนึ่งสองสามยิ้มได้เลยเออมองข้างบนทีนึงหนึ่งสองสามดีข้างๆบ้างข้างนี้บ้างใช่ครับโอเคหนึ่งสองสามอ่ะมองข้างๆไปโอเคโอเคโอเคดีครับหนึ่งสองสามอีกหนึ่งหนึ่งสองสามโอเค
ข้างๆแล้วอะ
สวัสดี สวัสดีข้างล่าง
ข้างไปแล้วใช่ไหม
โอเคสวัสดี
<laughs>
ถ้าถ้าถ้าสวัสดีใช่ไหม
ถ้าสวัสดี ถ้าสวัสดี
หนึ่งสองสาม
ไม่ยังไม่ได้เสร็จ
โอเค
เออ สวย
อะไรนะ
ดาราสาว
คุณครูอ๋อคุณครู
ครูใช่ไหม
อ๋อเราเป็นไม่ใช่ครูค่ะสำนักงานเขตค่ะจัดเก็บรายได้จัดเก็บรายได้เอาเอาไอแพดแต่สวมรอยเป็นครูก็ได้
ได้
<laughs> เลิศเอ
โอเคดีครับ
อ เลิศ เลิศ
เอาลงนิดหนึ่ง
ให้มันได้อย่างนี้
ครับ
อ่า ข้าราชการสาวที่ใช้เทคโนโลยีเป็นเลิศนะครับ บริการประชาชนทุกระดับประทับใจ
โอเค โชว์
ก็คือถ่าย TikTok อยู่
ใช่โอเคบิดตัวมานิดนึงคว่ำคว่ำหน้าคว่ำหน้าโอเคดีครับ
เลิศ ผมก็ยิ้มตามเขาเหมือนกันแม่
rotate ปื๊ดอ่า iPad iPad ไม่ใช่ตัวโทษโทษโทษกลับขึ้นหน่อยปึ๊บกดโอเคหนึ่งสองสาม
นี่ อ่า
ดีครับ
รวดเร็วฉับไวบริการประทับใจด้วยเทคโนโลยีใหม่
อีกหนึ่งหนึ่งสองสาม iPad ออกจ้า
สวย
อ่ะฟรีสไตล์สองสามห้า
เลิศ เอาเร็วๆข่อยหิวแล้ว
สองสาม
แต่เก็บรายได้ของเราอ่ะข้าราชการยุคใหม่ไง เราก็ใช้แท็บเล็ตดูข้อมูลใช่ไหมเออ
เออจึงจึง
สวัสดีค่ะ
ครับอ่ะถ้างั้นบิดบิดบิดมาเลยครับบิดตัวมาเลยบิดตัวมาเลย
ให้ได้ไหนก่อนคะ
ถนัดถนัดฝั่งไหนเอ่ย
คนบ้านใดคนบ้านใด
ถนัดขวาฝั่งซ้ายจะสวยกว่า
โอเคบิดตัวมานิดนึงคว่ำคว่ำหน้าคว่ำหน้าโอเคดีครับ
ผมก็ยิ้มตามเขาเหมือนกัน
rotate ปื๊ดอ่า iPad iPad ไม่ใช่ตัวโทษโทษโทษโอเค
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยมากครับ
ต่อไปลำดับที่
ขอบคุณมากนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับผม
คือดีมากค่ะ เหมือนได้เป็นตัวเอง
<laughs>